สยานะกตภูตาชิตวามลาสาวะนังจัตสุจัสสภะสังยปิวิสุนาราสภะตันหังกะลาทโยภูตานัตอัปปวิสตินายกัสะเพปะจิตติจาไมหังมาตะเกเตโมนิสราสีเสปะจิติโตไมหังพุทโธดามโุตวิโรจนิสังโฆปะจิตติโต ไม่หังอุดีสาภพุนาการูหาเีมีอนุรุโทสาลีปุตัวจตากิณีกูทันโยปิทิคาลัตมิงโมคะลานจาวะมมเกตาคิณีสาวะนีไม่หังอาสุงอานันทาราอุโรกาสโปจะมะอาาโมอุภายสุงวามาโสตะเก เกสตปิติภารัมิงสุริโยว่าจะกางกาลูนิสินโนสิริสัมปันโนสวบิโตโมริปุงขาวโกมารกาสโพเทโรมาหีสีจิตวาตะกโโสูไมหังว่าจะนีนีจังปวทิทาสิกุณากาลูคุณูอองคุริมาจะอุปาลีนันทสีวะลี ธีลาปัญจะอิเมชาตานาเตติลกาหมาสีสานสิทธิมหาทีลาวิชิตาชินาสาวกเฮเตสิทธิมหาเีลาชิตวันตัวจินโอลาสาเจลันตาสีละเตเชนาอังขมังเคสุันอิตารัตนังปุระตูอาสิทากินีเมตสุตกังขจักังปะชตัวอา มีอังคุลิมารกังขันธโมรปนิตันจานาณพิยะตัวสัจแดงอากาสสีสัตตังอาติสีสาปาการละสันติตาชินานาเวละสังยุตาสาปปากาละสังละกาปปิตาตามถ้าสัญชาตาพาหิรันจันตุปตจวัน อาศิสาวินยันยันตัวนั้นจัดิตนาตนะสสัอสตโตเมสกิเจนัสตาสามพุตปานินเชนะชินาปัจจันะรีหิวิรันตังมหินตะเลจตาปาลินตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจว่มันตัวสุขตสุรักโขชินานุภาเวนะ ปุณฑวุัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตรายโยจัตธรมานุภาวะปาลิโตจารานิจิตปันตาเลติ